โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยาสองค่ะ
วันนี้มาดูโซลาร์เซลล์แล้วได้ความรู้ไหม
ได้ค่ะ
โซลาร์เซลล์จะทำอะไรบ้าง ใช้ทำอะไรได้บ้างครับ
น้ำตั้งแต่ไฟฟ้า
ทำอะไรได้บ้างครับ
ไฟฟ้า น้ำ
สูบน้ำได้ทำแสงสว่าง เปิดทีวีได้ไหม
ได้
เปิดวิทยุได้ไหม
ได้
ตอบเป็นหรือยังตอบเป็นไหม
เป็นค่ะ
โตขึ้นจะทำได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ตบมือหน่อยเป็นไร อ๋อสนุกไหมโซลาร์เซลล์สนุกไหม ทำเป็นหรือยังทำเป็นยังตอบเป็นไหม แล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้างกับโซลาร์เซลล์
ใช้เปิดพัดลม
ใช้อะไรอีก เปิดโทรทัศน์ทำอะไรอีก สีข้าวได้ด้วย อ๋อ
แล้วก็เซลล์ที่แตกแล้วเอามาใช้ใหม่ได้
เอามาซ่อมใหม่ได้อีกเอาตบมือให้ตัวเองหน่อยทำเป็นแล้ว เอาตะวันจะไปทำอะไรครับทันตะวัน
จะเอาไปปลูกค่ะ
ปลูกปลูกแล้วเอามาทำอะไร
ปลูกแล้วก็
ทำน้ำมันได้นะครับทำน้ำมันได้
เอามาทำน้ำมันเอา
ต้องปลูกหลุมละเม็ดนะหลุมละเม็ดห่างกันยี่สิบห่างกันฟุตฟุตประมาณเม็ดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในที่ที่มีแดดนะ แล้วน้ำไม่ท่วมด้วย
ค่ะ
นะโอเคนะ ไฟสว่างไหมครับ อ๋อลองเข้าร่มสว่างไหมเข้าร่มดับไหม เข้าร่มก็ดับใช่ไหม เอาดับ เอา
ไม่กระทำอะไรที่เป็นการกีดขวางการจราจรไม่อย่างนั้นจับทันทีจัดแรลลี่นะคะจากกทมไปยังจุดต่างๆทำได้เหมือนกันก็ต้องไม่กระทบสิทธิผู้อื่นปล่อยลูกโป่งที่จะบอกปล่อยทำได้แต่
คือปั๊มอะไร ปั๊มอะไรเนี่ย ปั๊มฉีดหน้ารถ นะเดี๋ยวมันจะปูดสูบน้ำขึ้นไปเดี๋ยวเอาจุ่มลงไป เจอสวิตช์อยู่ไหนครับท่านประธาน สวิตช์อยู่ไหน สวิตช์อยู่ไหนครับท่านประธาน ดันขึ้นยังครับท่านประธานเปิดได้ยังครับ ท่านประธานหาไม่เจอเหรอ เอาท่านประธานหาไม่เจอแล้วนาธานมาชี้หน่อย อ้าวประธานนาธานเปิดแล้ว ประธานเปิดได้แล้ว เอ๊ะ จับไปด้วยดิจับตัวไปด้วยดิ อ้าวสีข้าวแล้วเนี่ยโอ้โห เอาคลิปคลิปแดงคลิปแดงนะ แดงคลิปแดงดำคลิปดำ ติดไหมติดไหม กินไม่ตรงป่ะมาไม่ติดเลยหงายขึ้นหงายขึ้น ติดไหม ติดป่ะ ทำไมติดง่ายจังอันเนี้ย อันนี้ทำไมติดง่ายกับหลอดนั่นน่ะหลอดนั้นไม่ติด อันนี้กินไฟน้อยไปตากแดดดูอันนี้เอาไปตากแดดดูไปตากแดดกันถือไป
มึงร้อนเย็นอ่ะ ไม่ได้ใส่เย็นเนี่ย
เข้าร่มเข้าร่มเข้าร่ม เข้าร่มสว่างน้อยกว่าป่ะ อ่า พัดลมนี้เอาไปเป่าอะไรรู้ป่ะ